เตือน รับมืออากาศร้อนจัดเสี่ยงฮีทสโตรก รู้หรือไม่ว่าอากาศร้อนจัดเสี่ยงฮีทสโตรก กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า อุณหภูมิในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสาน อาจพุ่งสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ส่งผลให้เสี่ยงต่อภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดได้ ซึ่งกลุ่มเสี่ยงได้แก่ ผู้ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งและเล่นกีฬา เช่นกอล์ฟ ฟุตบอล และกีฬากลางแจ้งอื่น ๆ รวมถึงผู้ที่ต้องทำงานท่ามกลางสภาพอากาศร้อนจัด ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงแดดแรงที่สุด ดื่มน้ำให้เพียงพอ แม้ไม่รู้สึกกระหาย สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี และใช้หมวกหรือร่มกันแดดค่ะ อย่าลืมหมั่นสังเกตอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เช่นอาการเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย หัวใจเต้นเร็ว หรือเป็นลม หากพบอาการเหล่านี้ควรรีบเข้าที่ร่มและดื่มน้ำทันทีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ และปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยจากอากาศร้อนจัดกันด้วยนะคะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์